ปิดเทอม ฉันต้องไปอยู่กับคุณยาย ทุกอย่างต่างจากชีวิตในเมืองมาก ฉันไม่รู้สึกเลยว่าที่นี่จะเหมือนกับบ้านของฉันได้เลย ต่อจากนี้ฉันไม่รู้ว่าจะต้องเจอกับอะไรอีกบ้าง ยาย ทำไมไม่มีอาหารน่ากินเลย
นี่ล่ะของแซ่บบ้านเฮาลองซิมเบิ่งก่อนดูลูก
หยี อะไรเนี่ย
ปลาร้าบอง ยายตำเองกับมือ กินกับข้าวเหนียวแซ่บหลายเด้อลูก
หนูไม่กิน เหม็น
แก้วหยังจั่งเฮ็ดจั่งซี้ลูก
หนูเกลียดปลาร้า หนูอยากกลับบ้าน
บ่เป็นหยัง เดี๋ยวแม่เฮ็ดให้กินใหม่
บ้านนอกนี่มันน่าเบื่อจริงๆ ไม่มีอะไรเลย บ้าจริง
แก้ว คือบ่นอนล่ะลูก
ก็เน็ตมันเล่นไม่ได้ เกมก็เล่นไม่ได้ น่าเบื่อจะตายอยู่แล้ว
แก้วเอ้ย มาอยู่บ้านนอกก็ต้องปรับตัวปรับใจด้วยลูก บ่แม่นนี่มานั่งเล่นแต่โทรศัพท์
ก็หนูไม่มีอะไรทำนี่ เพื่อนก็ไม่มี
ยายรู้ว่าแก้วคิดฮอดพ่อฮอดแม่ คิดฮอดหมู่ คิดฮอดบ้าน แต่มื้อนี้มันดึกแล้วนอนก่อนลูก แก้วมาหดผักซอยยายแหน่
ยายทองยายทอง อยู่บ้านบ่จ้า
บัวแต่เข้ามาพี่ก่อนลูก
อีแม่ให้เอาของมาฝากยายจ้า
ฝากขอบใจแม่นำเด้อล่ะ บัวนี่แก้วหลานยายเอง ว่างๆก็ชวนกันไปเล่นนำเด้อลูก
จ้ายาย แก้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เราพาไปเล่นเด้อ
วันนี้เราได้ปลาเยอะจังเลย เราเอาปลาไปให้ยายกันเถอะ
โอเค
ยายตำอะไรหรอ เสียงดังจัง
ยายตำปลาร้าบองไว้กินกับข้าว
ปลาร้าบองอีกแล้วหรอ หนูไม่กินหรอกนะ
กินก็ได้ แต่มันแซ่บหลายเด้อ ปลาร้ายายเอามาหมักไว้โดนแล้ว จำได้บ่บัวกับแก้วไปหามายายก็เอามาหมักไว้คือกัน
จำได้ค่ะ
ปลาร้าบองมันก็เป็นวิถีชีวิตบ้านเฮาสืบต่อกันมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายพุ่นละ
ยายคะ หนูขอลองทำบ้างได้ไหมคะ
ได้
แก้วแม่จะสั่งอาหารหนูจะเอาอะไรไหมลูก
หนูไม่อยากกินอาหารแบบนี้อ่ะ วันนี้เราทำอาหารกินกันเองดีไหมคะ
แล้วหนูอยากกินอะไรล่ะคะ
ปลาร้าบองสูตรคุณยายค่ะ
ให้ของกินบ้านฉันไปอยู่ในจานบอนเธอเรารับบองกับสาวบนตำซับจนใจละเมออย่ากลัวเลยที่รักแค่ลองเปิดใจเจอ รับรองว่าเธอ จะรักมันเหมือนฉันเลย เหมือนฉันเลย